คอบวมเป็นโรคอะไรได้บ้างค่ะ ลูกค้ารายนี้นะคะเขาคอบวมแบบเป็นป่องๆอย่างนี้เลยอะค่ะ แล้วก็กินอะไรก็อ้วนง่ายมากค่ะ ก็เลยไปหาหมอ ผลปรากฏหมอบอกว่าเขาเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ซึ่งโรคเนี้ยคือถ้าเป็นแล้วกินอะไรก็จะอ้วนง่ายมากค่ะ โชคดีนะคะที่เขาแบบสังเกตอาการตัวเองแล้วก็เลยไปหาหมอก็สามารถแบบรักษาพยุงอาการไปได้อะค่ะ คือแพรจะบอกว่าอย่าละเลยสิ่งที่ผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเราก็ควรให้ความสำคัญนะคะ ควรหมั่นตรวจสอบร่างกายตัวเองว่ามีอะไรผิดปกติแล้วก็ปรึกษาแพทย์หรือว่าถาม Google ก่อนอันดับแรกแพรก็จะถาม Google เป็นสำคัญนะเวลาเป็นอะไรเงี้ยเพื่อ recheck อะค่ะ และที่สำคัญถ้าเราอยากไปหาหมอโดยที่เราไม่อยากเอาเงินไปจ่ายเอง ควรซื้อประกันสุขภาพค่ะสำคัญที่สุด เพราะว่าเงินเราไม่ได้อยากหามาให้หมอเนาะฝากไว้ให้คิดค่ะ สนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ยินดีให้คำแนะนำวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ